การเจริญสมาธิภาวนาเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งต่อทุกๆชีวิต เพราะเป็นกิจหลัก ที่จะนำพาทุกคนเข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เมื่อเข้าถึงแล้ว ชีวิตจะมีแต่ความสุข ไม่มีทุกข์เจือปน จะเข้าถึงจุดแห่งความสมความปรารถนานี้ได้ ต้องหมั่นปฏิบัติธรรม ทำใจให้หยุดนิ่งอย่างสม่ำเสมอ ดั่งคำกล่าวที่ว่า พืช แม้เล็กน้อย อันบุคคลหว่านแล้วในนาดี เมื่อฝนหลั่งสาย น้ำถูกต้องตามกาล ผลก็ย่อมอย่างชาวนาให้ยินดีได้ฉันใด เมื่อสักการะ แม้เล็กน้อย อันทายก ทำแล้วให้ท่านเหล่านั้น ผู้มีศีล ผู้มีคุณ ผู้คงที่ ผลก็ย่อมอย่างให้ทายก ให้ยินดีได้ฉันนั้นเหมือนกัน เนื้อนาดีเป็นสิ่งที่ชาวนาต้องการ เพราะจะทำให้การไถหว่าน มีผลที่เกินคาดเกินควร การสร้างบุญให้ถูกเนื้อนาบุญนั้น ก็เป็นสิ่งที่บัณฑิตปรารถนา เพราะเป็นการไถหว่านไทยธรรม ลงในเนื้อนาบุญอันอุดม จะเป็นทางมาแห่งมหากุศลอันยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ จะส่งผลให้ได้มหาสมบัติใหญ่ ทั้งมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติในที่สุด เหมือนดังเนื้อความที่นำมากล่าวไว้ข้างต้น เป็นพระดำรัสของพระบรมศาสดา ที่ตรัสในที่ประชุมของเหล่าทวยเทพทั้งหลาย เพราะปรารภเหตุ ของอังกุระเทพบุตร กับอินทกะเทพบุตร ที่ได้รับผลแตกต่างกันอย่างมากมาย อังกุระเทพบุตรนั้น สร้างทานบารมี นอกบุญญาเขตหลายหมื่นปี เมื่อละจากโลกไปแล้ว กลับได้อานิสงส์น้อยกว่าอินทกะเทพบุตร ที่ถวายข้าวเพียงทัพพีเดียวให้กับพระอรหันต์ แถมยังถูกรัศมี ของอินทกะเทพบุตรกลบไปหมด เรื่องในทำนองนี้เคยเกิดขึ้นมากมาย ที่นักสร้างบารมีทั้งหลายในอดีต ได้ถวายสักการะ แม้เพียงเล็กน้อย แต่ทำถูกเนื้อนาบุญ ผลแห่งบุญนั้นจะทำให้ประสบแต่ความสุขทุกภพทุกชาติ นับตั้งแต่ภพชาติที่ได้สร้างบุญนั้น จนกระทั่งเข้าถึงพระนิพพาน ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า เนื้อนาบุญที่ดีมีความสำคัญต่อการสร้างบุญสร้างบารมี เพราะจะทำให้การสร้างบุญนั้นเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ได้เร็วขึ้น เหมือนดั่งเรื่องราวการสร้างบุญของพระเถระองค์หนึ่ง ท่านมีชื่อว่า พระอุทกะปูชกะเถระ ท่านเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในสมัยพุทธกาล เมื่อภพชาติในอดีต ท่านได้สั่งสมบุญกุศลตามวาระโอกาส ทำให้พอมีอุปนิสัยที่น้อมไปในพระนิพพาน แต่บุญในตัวก็ยังไม่มากพอจะส่งผลให้เข้าถึงพระนิพพาน จนมาถึงสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า ปทุมุตตระ ท่านได้บังเกิดในตระกูลแห่งหนึ่ง พอเติบโตมีโอกาสได้เดินทางเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับมหาชนทั้งหลาย เมื่อไปถึงพระวิหาร ได้มองเห็นรัศมีที่สว่างไสวแผ่ซ่านออกจากพระวรกาย ก็เกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง ยิ่งได้ฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็ยิ่งทำให้รู้ซึ้งถึงเหตุแห่งกุศลธรรม และอกุศลธรรม ท่านได้มองพระพุทธองค์ด้วยใจที่ปิติ และปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่เนื่องจากว่าไม่ได้เตรียมเครื่องไทยธรรมมา จึงกอบน้ำที่อยู่ใกล้ๆตัวมาบูชาด้วยสองมือ แต่ด้วยความที่มีมหาชนมาฟังธรรมกันจำนวนมาก ทำให้เขาเข้าไม่ถึง จึงได้แต่คิดในใจว่า ขอพระพุทธองค์จงรับเครื่องบูชาอันน้อยนิดนี้ด้วยเถิด เมื่อนึกอธิษฐานแล้ว ก็โปรยขึ้นไปในอากาศ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความดำริของอุบาสกนั้น จึงเหาะขึ้นไปประทับอยู่บนอากาศ แล้วทรงรับน้ำนั้นไว้ และทรงปรารถนาจะให้อุบาสกนั้นเกิดมหาปิติอย่างยิ่งขึ้น จึงตรัสพยากรณ์ว่า ด้วยการที่ถวายน้ำและประกอบด้วยความปิติเลื่อมใสนี้ อุบาสกผู้นี้จะไม่เข้าถึงทุกขติเลยตลอดแสนกัป พอได้ฟังคำพยากรณ์นั้น ก็ยิ่งทำให้ท่านเกิดมหาปิติอย่างท่วมท้น เหตุการณ์ในวันนั้นได้ประทับอยู่ในความทรงจำของท่านอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งละจากโลกไป ได้ไปบังเกิดเป็นสหายแห่งเทวดานับชาติไม่ถ้วน เสวยทิพยสมบัติอันประณีต และเสวยมนุษยสมบัติอีกยาวนาน จนกระทั่งมาถึงสมัยพุทธกาล ก็ได้บังเกิดในตระกูลแห่งหนึ่ง ครั้นบรรลุนิติภาวะแล้ว บุญเก่าในตัวตามมาทัน จึงได้ตัดสินใจ ทิ้งมหาสมบัติทั้งหลายออกบวช เมื่อบวชได้ไม่นาน ก็ได้เป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านบรรลุธรรมแล้ว ก็ย้อนกลับไปดู พบเห็นบุญที่ตัวเองได้สร้างไว้ ก็เกิดความอัศจรรย์ใจว่า อานุภาพบุญที่ได้ทำถูกเนื้อนาบุญนี้ และทำด้วยมหาปิติ ช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน เราได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเอามือทั้งสองกอบน้ำ แล้วโปรยขึ้นบูชาพระองค์ในอากาศ พระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระกรุณาทรงรับไว้ ได้ยืนประทับอยู่ในอากาศ ทรงทราบความดำริของเรา จึงตรัสพยากรณ์ว่า ด้วยการถวายน้ำนี้ด้วยมหาปิติ เราจะไม่เข้าถึงทุคติเลยตลอดแสนกัป ด้วยกรรมนั้น เราไม่ได้สู่ทุคติเลยในแสนกัป และยังสมบูรณ์ด้วยทิพยสมบัติและมนุษยสมบัติในกัปที่ 6,500 แต่กัปนี้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ3 ครั้ง มีพระนามว่า สหัสราช เป็นจอมชน ปกครองแผ่นดิน มีสมุทรสาครทั้งสี่เป็นที่สุด ภพชาตินี้เราได้เป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยคุณวิเศษทั้งหลาย ผลแห่งบุญที่ทำถูกเนื้อนาบุญนี้ น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง นี่เป็นเรื่องราวของพระอรหันต์ที่ท่านได้สร้างบารมีไว้ในยุคนั้น แล้วก็ได้ผลานิสงส์ที่เกินคาดเกินควร เราจะเห็นได้ว่าการสร้างบุญถูกเนื้อนาบุญนั้น จะนำพาเราไปถึงฝั่งพระนิพพาน การสร้างบุญนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกๆชีวิตที่เกิดมาในสังสารวัฏ เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่หมดสิ้นกิเลสอาสวะ ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอีกต่อไป บุญที่เราสั่งสมในแต่ละภพและชาตินั้น จะเป็นเสบียงในการเดินทางไกลในสังสารวัฏที่เราทุกคนจะต้องใช้บุญอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราทราบกันอย่างนี้แล้ว ก็ให้ตั้งใจให้แน่วแน่ในการสั่งสมบุญบารมีให้มากๆ อย่าให้ขาดแม้แต่วันเดียว การสร้างบุญก็รู้จักทำให้ถูกเนื้อนาบุญ เพราะผลบุญที่เราจะได้รับนั้น ล้วนไม่มีประมาณ และที่สำคัญจะนำพาให้เราไปสู่แต่สุคติภูมิเท่านั้น